กรนจะแก้ไขยังไง เรื่องกรนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก ยากมากสำหรับคนที่นอนไม่มีสติคนนอนมีสตินี่มันไม่กรนนะ ถ้านอนยังไงเรียกว่านอนมีสตินอนมีสติเขาก็จะอ้างว่าหลับไม่ลึกอีกไม่หลับอีก ที่จริงแล้วคำว่านอนมีสติก็คือ รู้สึกตัวทุกครั้งเวลานอนแต่รู้สึกตัวแบบชนิดที่เราไม่รำคาญตัวเอง ถึงเวลาก็ตื่นถึงเวลาเรากำหนดจิตว่าจะตื่นเท่าไหร่ก็ตื่นเมื่อนั้นอะไรอย่างนี้ มันต้องฝึกต้องใช้กระบวนการฝึกแต่ว่าโดยหลักสรีรศาสตร์แล้วเนี่ยการนอนกรนเนี่ยมันแสดงออกถึงความหย่อนยานของ กระพุ้งในช่องปากกระพุ้งแก้มในช่องปาก ผนังช่องปากหรือไม่ก็ลิ้นไก่ในช่องปากที่มันหย่อนยานแล้วไปอุด เวลานอนแล้วมันหล่น มันหล่นลงไปอุดหลอดลมเวลาหายใจลมมันก็จะเป่า ไอ้ลิ้นไก่นะให้กับพือแล้วก็เกิดเสียงดัง วิธีแก้ในลำดับต่อมาก็คือหลวงปู่ก็จะใช้ แบบเอาน้ำใส่ปากเช้าๆนะ เข้าใจไหมใส่แล้ว แบบนี้ จริงๆเราไม่เชื่อทำดูแล้วทำทุกวันเนี่ยมันจะทำให้ ไอ้ผนัง ในช่องปากเนี่ยแข็งแรงไม่หย่อนยานและลิ้นไก่ก็กระชับไม่หย่อนยาน ทำทุกวันนะไม่ใช่ทำ2 วันแล้วเอ๊ะยังนอนกรนอยู่ไม่ใช่หลวงปู่ทำทุกวันทุกเช้าเวลาบ้วนปาก ก็แปรงฟัน ต้องทำอย่างนี้ทุกวันก็เรียกล้างคอ แล้วก็ทำนาน ทำจน รู้สึกว่าน้ำลายมันอุดนะแล้วก็บ้วนออก ทำอย่างนี้ทุกวันแล้วก็จะไม่นอนกรน จบ